สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้นะครับชั่วโมงสุขศึกษาและพลศึกษานะครับคุณครูก็จะมาจากการเรียนการสอนในเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับหรือ H1N1 นะครับ เป็นโรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ มีช่วงหนึ่งนะครับเมื่อผ่านมาสัก 7-8 ปีที่แล้วนะครับโรคสายพันธุ์นี้นะครับเป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับฉะนั้นแล้วเรามาเรียนรู้นะครับ ว่าโรคเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและมีวิธีการติดต่อนะครับมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับ อาการนะครับอาการของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับก็คือมีไข้ ปวดศีรษะ รู้สึกอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูกครับ หากว่ามีอาการหรือท้องเสียร่วมด้วยนะครับ ในรายที่มีอาการรุนแรง จะมีอาการหายใจลำบาก หอบเหนื่อยและอาจเสียชีวิตได้เห็นไหมครับ โรคนะครับโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่หรือ H1N1 นะครับเป็นโรคที่รุนแรง นะครับในช่วง เมื่อนับถอยหลัง 5 ปีก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีโรคเกี่ยวกับโรคเหล่านี้นะครับเป็นโรคที่รุนแรงมาก ฉะนั้นแล้วนะครับเราควรหลีกเลี่ยงนะครับและก็ดูแลรักษาตนเองให้ห่างจากโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ ทีนี้สาเหตุครับ สาเหตุและการติดต่อก็คือเกิดจากการไอ การจามหรือสัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรงครับ หรือทางอ้อม เนื่องจากเชื้อจะมีอยู่ในน้ำมูก น้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วย หากมือของเรานะครับไปสัมผัสกับเชื้อแล้วมาขยี้ตา มาแคะจมูกมาจับบริเวณปากนะครับหรือมาสัมผัสทางปากเนี่ยก็จะทำให้เรารับเชื้อมาจากผู้ป่วยครับ เราก็จะเกิดการติดเชื้อของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ขึ้น และก็ป่วยเป็นผู้ที่ติดเชื้อ โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เห็นไหมครับฉะนั้นแล้วเราต้องหลีกเลี่ยงออกห่างนะครับอันนี้คือสาเหตุของการติดต่อนะครับในโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ต่อมาครับการรักษาครับ หากพบอาการที่สงสัยว่าตนเองเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับเป็นอาการเบื้องต้นเหมือนกับที่คุณครูกล่าวมา ให้รีบพบแพทย์โดยด่วนครับ เพื่อทำการตรวจ และรักษา การรักษาของโรคนี้นะครับจะรักษาคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ ก็คือรักษาตามอาการแต่ถ้า 48 ชั่วโมงนะครับครบ 48 ชั่วโมงไข้ยังไม่ลดเราต้องรีบพบแพทย์ครับ เพราะถ้าหากเรา ตรวจเจอว่าเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เราต้องรีบรักษาครับฉะนั้นแล้วต้องรีบพบแพทย์จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับนักเรียนต่อมาครับการป้องกัน ง่ายมากครับนักเรียนหนึ่งเลยล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ครับ2ครับเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย คนไหนที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เราควรอยู่ห่างครับหลีกเลี่ยงไว้จะดีที่สุดนะครับ 3ครับไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นครับ เพราะเราไม่ทราบว่าผู้อื่นนะครับป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่หรือไม่ฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ของส่วนตัวของเรานะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในโรคของ การติดโรคเหล่านี้นะครับ ต่อมาครับดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับ ภูมิคุ้มกันในโรคต่างๆไม่ให้เข้ามาแทรกซ้อนของร่างกายเราได้ถ้าร่างกายเราแข็งแรงโรคต่างๆก็ไม่สามารถแทรกซ้อนเข้ามาได้แต่วันใดที่ร่างกายเราอ่อนแอครับวันนั้นแหละโรคต่างๆก็จะแทรกซ้อนเข้ามาในร่างกายของเรา นะครับการกินอาหารที่มีประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโรคต่างๆได้ อันนี้คือวิธีการป้องกันนะครับปิดล้างนะครับ แล้วก็อะไรครับเลี่ยงแล้วก็หยุดนะครับอันนี้คือเรื่องของ โรคไข้หวัดใหญ่นะครับในสายพันธุ์เลยวันนี้ครูก็มีงานให้เรียนทำเช่นเดิมนะครับมีทั้งหมดอยู่3ข้อเป็นการตอบคำถามนะครับในเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่หรือ H1N1 นะครับนักเรียนโอเคครับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่นะครับในชั่วโมงถัดไปวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ